มงคล
กูไม่อยากให้พ่อกู ต้องตายไปโดดเดี่ยว
นายโดนหลอกไฟ
ไม่โดนแล้วเว้ย แต่ยิ้มนิดหน่อย กูจะขอตายเคียงข้าง พ่อกู
ที่ลวงๆต้องเยอะต้องแยะ ไปที่อื่นลูกไป
เฮ้ย ลูกอย่าทิ้งพ่อ
เฮ้ย
พะยะค่ะ
ข้างในเป็นไงบ้างวะ
ไม่ทราบเหมือนกันพระองค์ท่าน
หรือว่าเราจะพังประตูเข้าไป
เอาไงดี
จะได้ค้นหาตัวลูกทอง
พาเข้าไปเลย
พ่อ พี่ พ่อ โอ้ย พ่อ ไอ้ทำให้พ่อกูเป็นแบบนี้ใคร
กูนี่แหละ
มึงฆ่าพ่อกู มึงฆ่าพี่กู
พ่อกับพี่มึงสมควรตายนะ
มึงทำแบบนี้ทำไม ทำทำไม ทำไม ตายแล้วก็นอนนิ่งๆสิ
พ่อมึงจับตัวน้องลูกทองไป
มึงเก่งเหรอมึงเก่งออกมามาสู้กู
กูไม่สู้กับมึงหรอก
ไม่
สภาพอย่างมึงอะนะ เปรียบเสมือนลูกไก่อยู่ในกำมือ จะบีบก็ตายจะคายก็รอด
มึงลองบีบดิกูจะขี้รถมือมึงให้ดู ไอ้นี่
มึงคิดเอา มึงจะตายอย่างราชสีห์หรือว่ามึงจะหนีเยี่ยงสุนัข
ไอ้ตกไฟ
มึงต้องตกใจขนาดนี้เลยเหรอ
ตกใจใหญ่ กู ลูกเสือลูกเฮีย
เฮ้ย ลูกเสือลูกตะเข้
ไม่เอาตะเข้ใหญ่ไปพ่อกูเป็นแค่เฮียพอ กูจะไม่ยอมตายด้วยมือมึงหรอกถ้ากูจะตายกูขอตายด้วยมือตัวเอง
มึงเอาด้ามแทงตัวเองนะมึงรู้ไหมเนี่ย
พ่อ พ่อจ๋า วิญญาณของพ่ออยู่มองใด ช่วยรับลูกด้วย ลูกจะตามพ่อไปพ่อ ทำไมวิญญาณพ่อต้องปิดตาลูกด้วย พ่อจ๋ารอลูกด้วย ลูกจะตามพ่อไปพ่อ ตาปิดเลย พ่อ พ่อ เหม็น
เมื่อไหร่มึงจะตายเนี่ยเฮ้ย
ทุรนทุราย
คนซ่องโจรให้หมดทุกซอกทุกมุม
พี่ค่ะ
หาตัวรุ้งทองให้เจอให้ได้ แต่ถ้าเจอไอ้พวกโจรฆ่ามันให้หมดเลย
แล้วด้วยเก้า
ไปเร็ว